ว้าผลงานบ่พังถึกลายแท้มองไผมองไผนี่นะโอ้ยกดูยกดูยกดูยกขึ้นมาโอ้มองขาดแล้วนี่นะพี่น้องป๊อมองดังเดียวนี่นะ
มันออกก่อน
โอ้ย ดุขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่า
ทักทายสบายดีตอนเช้าตอนนี้ก็สิไปลัดเสาคือเก่าขึ้นไปทางเทิงพุ่นแหละไปหาการแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฝ้าอยู่กงไห้หรือไปไสแต่ว่าสิขึ้นไปทางเทิงพุ่นไปหาการไปฮอดถึงก็บ่เห็นหยังเลยกลับมาเผากงไห้คือเก่าเผากงไห้ก็กระรอกบ่เห็นเข้ามาจักโตเลยหรือว่ามันเข้ามาก่อนหน้านี้นะเพราะว่าเรามาฮอดพี้ก็มันแจ้งแล้วยิงเอานกตัวหนึ่งนกกระแซวพุ่นตัวหนึ่งเช้านี้นะบ่มานได้แต่นกตัวเดียวตอนนี้มาฮอดบนชายมองเมื่อคืนนี้บนบ่ Hieng ใส่เมื่อคืนนี้ใส่ตั้งแต่เงาใหม่แหละมาฮอดพี่เมื่อวานนี้นะใส่เลยถึกเลยสิบโตหนาวพี่น้องเอ้ยกูมองหากันแล้วได้ปลาประมาณสี่โตห้าโตนี่แหละบ่ถึกเมื่อวานนี้นะใส่แล้วถึกเลยบัดเมื่อคืนนี้ปะเบิดคืนพัดถึกน้อยนะหักกะยามันเดี๋ยวนี้มันลมลมแฮงไปหายิงก็ยากหาสิหากลับไปบนพักพุ่นแหละไปปิดป่าอยู่พุ่นแล้วก็สิยามหม้องที่บ่พังใส่สามด่างแล้วจึงค่อยกลับบ้านลมแบบนี้นะเสี่ยงอีหลีคันเราขี่เรือกลับบ้านน่ะนะลมแฮงอีหลีมื้อนี้นะขนาดแถวนี้ยังแฮงนะอยู่เซแฮ่งบ่อยากเว้าตอนนี้ขึ้นมาฮอดบนพักเราแล้วนี่บ่ได้หยังคือเก่าได้แต่ปลากับนก นายพันศิไลได้ยัง
บ่ได้เลยยิงก็ห้องก็บ่ถึกบ่ได้มื้อนี้นะเช้านี้
พางไปกูมองมาพังนะว่าสิไปกูมองซอยลาวหักเราไปแล้ว เห็นมองเราเราไปนี่จองด่าง นายพันฤทธิ์ก็บ่ทันมาบัดนี้บ่ Hieng สิหาเลาะเก็บเอาหน่อไม้ตามนี่พอได้มาแกงอยู่เฮือนได้ปลาอีกแล้วเช้านี้นะบริษพอยังแน่เช้านี้
พอไก่ ไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งยิงบ่ทัน มันเห็นข่อยก่อนก็เลยมันก็
แล่นเลยเนาะ
หลบหนีไปก่อน
มันบ่อยากตาย
<laughs> ไม่อยากตายอย่าเท่ายิงมัน ยิงนกตัวหนึ่งบ่ถึกซ้ำมือสั่นเลยบ่ถึก
ยิงนกคือกันได้นกกระแซวตัวหนึ่ง
ก็คือยากว่ะ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนบ้านเขาเอิ้นว่าปลาปลาหยังกว่าปลาปากลมแห้งบ่ฮู้สิกลับได้จังใดบัดนี้โอ้ตายโลด
เดี๋ยวรอกัน
เดี๋ยวเราจะเล่นนี่
ไอ้โบ
บ่อยู่ดอกนี่แก
บนน่ะ
เออไปซอย
เออไกลบนซอยมวยไกลมวยบ่บ่เมียนั้น
ปาจาด
อะไรอะไรอะไร
มาอันนี้
ไปปลาเนี่ยปลาจาดมันก็ไม่เตอะ
นี่นะไก่ใกล้ๆนี่เลยได้ขี่เหือข้ามไปปากห้วยนี่ ไปต่อเอานี่มีสิทธิ์ได้คันว่าอากาศมันนิ่ง แต่ว่าตอนนี้ลมแห้งกระโดนกำลังเป็นดอกนี่นะเมื่อคืนนี้โอ้ยเสียงบางนะแท่นี้สนั่นหวั่นไหวหักได้แต่ตัวเดียว นี่ มันกินดอกกระโดนนี่นะเห็นบ่นี่มันกัดกินเนี่ยนะบัดสิได้เนี่ย <coughs> บัดสิได้ได้ง่ายๆได้กินข้าวในหั่นแล้วก็เห็นมันเข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็ยิงเอาบัดนี้ลังไปการแล้วก็เห็นอีกบ่แม่นเห็นนะนะมันห้องมันห้องบ่เห็นลุกมาการเบิ่งสามเถื่อหากบ่ได้พอตัวบาง พอตัวหนึ่งอยู่ในกกนี่จักมันแล่นไปทางใดแล้วบ่ได้เห็นในกกตัวนั้นน่ะก็จักไปทางใดผู้ทางนี้ก็เสียงไก่ป่าเด้ตอนเช้าๆนี่สิหาเอาหน่อเอาแหนงนี่ก่อนกลับบ้านหน่อไม้นี่ก็หน่อไม้ยามนี้แซ่บเด้เอาหน่อเอาแหนงนั่นแหละมาต้มมาแกงอยู่เฮือนนี่นะหน่อไม้นี่ว้าผลงานบ่พังถึกหลายแท้มองไผมองไผนี่นะโอ้ยกดูยกดูยกดูยกขึ้นมาโอ้มองขาดแล้วนี่นะพี่น้องอ๋อมองดังเดียวนี่นะโอ้โหเต็มมองเลยคือเก่งแท้พังไปใช่ไปใช่
นี่มัน
โอ้ขี่เรือไปเนาะบ่พังเราบ่ยานนำเลยพี่น้องเราขี่เรือลมๆไปนี่โอ้ยอ๋อหลายแหงเลยได้กินบ่นี่เมื่อตอนพ่อตอนแม่บ่นี่บ่ Hieng หานี่หาแถวอันแถวๆนี่แหละนี่หาสองสามกอนี่นะได้มาพอดีแกงแล้วนี่แล้วบัดนี้สิไปหาต่ออีกหาพูนเลาะพูนหาเอาหน่อไม้นี่แหละพอได้แกงทั้งหนอทั้งแหนงก็ได้หลายอยู่เด้อืม ถือว่าตอนนี้นะเราได้แล้ว ประมาณแกงได้ช่องเทื่อพุ่นเลย ถ้าว่ามีแต่ครอบครัวเฮานะ มีทั้งน้อยน้อยและน้อยใหญ่ และมีอันบางคนที่เห็นบ่ Hieng โพสต์ลง Facebook เขาจะว่าอ้าวยามนี้มีหน่อไม้บ่ <laughs> มันก็มีหั่นแหละเพราะว่า น้ำเขื่อนตะกี้นะมันสิท่วมฮอดพุ่นพุ่น แล้วมันลงมาประมาณบางบ่อนก็ประมาณห้าสิบเมตรนะและเฮ็ดให้อัน คือกอกอหน่อไม้แบบนี้นะมันก็หน่อไม้มันเกิดขึ้นตามนี้ นี่ผลงานปลาเมื่อเช้านี่แล้วเต็มหม้อได้หลายกว่าเมื่อวานนี้อีก บ่พางนี่สุดยอดเอาเลยได้ เฮาลืมน้ำมันพุ่นอยู่พูนในนั้นเมื่อวานนี้นะ เรานำไปเอาคนเดียว คันบ่บ่นำไปเอาก็ เมื่อบ้านบ่ได้แล้วลืมน้ำมันอยู่พุ่น น้ำมันตั้งบักหลายๆลิตรอยู่
ไหนป่วย บางนี้ก็ป่วยฮะ
บอกเลย อะไรต่าง ตัดดอกเลยกันเลย
มันออกก่อน
โอ้ย ดุขนาดนั้นก็ได้แต่ว่า หิวเข่า
จือให้แต่ก่อนแล้วจังเฉลยตอบละอะไรgitu
เลยเยอะเราก็ดังเสลยอย่างนั้นเนอะ
คำนั้นนะน้ำมันดอกคือ คือจัก ตอนนี้พากันปิ้งปลานี่ปิ้งปลาหกโตแล้วก็ตอนนั้นปิ้งนก แล้วก็ปิ้งบางน้อยบางน้อยได้เมื่อคืนนี้ได้นะ ปลาเฮา เกลือเกลือไว้แล้ว แต่ตัวนี้เฮาสิต้มน้ำเพีย ต้มเพียบางน้อย เช้านี้กับสิพากันเฮ็ดลาบ แล้วก็ ปิ้งปลา
มาสิผักผักลาบนกกับอานาบางน้อยก่อนพี่น้องนี่ นี่ ผักลาบก่อน
ต้มเพียบางต้มเพียบาง
เขียงไว้นะเขียง ไปค่อยพักเอา เจาะเลยกลับเลย
Hello.
เจาะเลยเลยไอ้
Vô con đi. Ôi, nè, nó khai nó khai mày đây.
ครับ
Udah ria tuh ya.
มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน กินลาบบางได้เช้านี่ บางได้เมื่อคืนนี้ บางมันห่องลายโตได้ จักมันอยู่ไสการบ่เห็นเมื่อคืนนี้ สามสี่เถื่อลุก จอบเบิง ข้างหน้ามี
ช่วย
ดอกกระโดน มากินกันมะ
ช่วยช่วยทำไมอ่ะ
บ่แซ่บจะจมเด้อไม่ค่อย
อืม คมพี่น้องเอ้ย
อำลำ
ไผบ่มักคมนี่กินบ่ได้ คมอำลำ มีปลาปิ้ง แล้วก็ ลาบบางกับลาบนก ฝีมือบาวลิด เพิ่นพอไก่ บ่ได้ไก่ อืม อืม
เลยดัง กาวถัก
เดินตั้งอะไรเมามากนะ ตั้งมวยบาสตั้งอะไร
ต้องต้นมาเลย รู้สึกต่างหนู
ใกล้
มุงเขาอันหนึ่งไม่ได้เลย จือจือตบเลย มันจากกระโดดก็ตาม
แล้วมันก็มักที่ตั้งผู้ไอ้ระเบิดล่ะ
แต่ช่วยเปรียบเลย
ก็สลา โดนจ้าฮะลานฮะ
การีนะจ๊ะ กระปายมีมีมีดูมันก็ไทยว่าใช่ยัน
เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้ ก่อนจะเดินทางเดินเดินทางกลับบ้าน โอ้ยลมนี่ งอรถจะสิกลับจังได
เอาเนี่ยแบกแล้วนะ นำไปก่อน
บัดนี้ได้เก็บเครื่อง จะได้เดินทางกลับบ้านได้เดินทางออกจากป่าแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็สิ เจอกับลมแรงได้ ลมมันมาแรงแต่ประมาณ แปด เก้าโมงคืนนี้จนฮอดช่วงนี้ก็ตอนนี้นะยังบ่เซาอยู่ลมนะเบิ่งทางหน้าพุ่น บ่ฮู้ว่าเฮาสิเมื่อใดหรือบ่แต่ว่าเฮาก็ค่อยหลีกเลี่ยงแบบเฮาขี่ไปทำตามฝั่งตามแคมอะนะ แต่ว่าคันติดแคมอีหลีก็มันจะมีต้นไม้แบบนี้ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจทีมงานของพวกเราโดยมาตลอด ไปพอกันใน อี พี ต่อไปพี่น้อง ขอบใจ